เราตำเครื่องแกงนี่นะ ใส่ลงไปก่อนเลย ต้มให้มันอ่อนๆ
ສະບາຍດີທຸກຄົນ ມື້ນີ້ພົບພໍ້ກັນອີກແລ້ວເນາະ ນີ້ທຸກຄົນ ມື້ນີ້ເຮົາໄດ້ເມນູແກງໜໍ່ແວງເນາະ ໃນມືຂອງເຮົາຖືກໍຄືໜໍ່ແວງ ຫຼືວ່າເພິ່ນເອີ້ນວ່າຜືນັ້ນເອງເນາະ ຜືທີ່ວ່າເຮົາໃຊ້ເອົາມາຕຳສາດນັ່ງຫັ້ນນະທຸກຄົນ ແຕ່ອັນນີ້ເປັນໜໍ່ອ່ອນຂອງມັນເນາະ ເຮົາກໍບໍ່ເຄີຍກິນຈັກເທື່ອໃດ ນີ້ເປັນເທື່ອທຳອິດຂອງເຮົາຄືກັນ ກະ ກະບໍ່ຮູ້ວ່າມັນກິນໄດ້ ໄດ້ ໄດ້ເຫັນເພິ່ນຂາຍເນາະ ຢູ່ຕະຫຼາດບຶງຫົວນາ ເຮົາໄປໄດ້ມາມື້ນັ້ນກໍເລີຍລອງຊື້ມາເບິ່ງ ແລ້ວກໍມາແກງລອງເບິ່ງ ເພິ່ນວ່າແກງໃສ່ກະດູກມັນແຊບ ເຮົາກໍເລີຍວ່າຕ້ອງທົດລອງເນາະ <laughs> ດຽວຊິມາແກງໃຫ້ທຸກຄົນເບິ່ງນຳກັນເດີ້ ແລ້ວກໍຊິຊີມເບິ່ງວ່າລົດຊາດນີ້ມັນເປັນແນວໃດ ມີໃຜແດ່ເຄີຍກິນແກງໜໍ່ແວງເນາະ ຫຼືວ່າແກງຜື ເມັ້ນບອກແດ່ເດີ້ທຸກຄົນ
ขั้นตอนทำอิฐเฮาก็สิส้อมหน่อแวงก่อนเนาะ เพราะว่ามัน มันมีตัวยาว คืออันนี้มันแก่นี่ อันมัน เฮาก็สิตัดออก เอาแต่หม้องส่วนที่มันอ่อนมาแกง บ่เคยคือกันแหละว่า เพิ่นบอกมาแนวนั้นเดะ นี่ เขาเจ้าว่ามันบ่มีกลิ่นบ่มีรสชาติ ลองเบิ่งนะทุกคน ลองแกงเนาะ ตัดครึ่งเลยนะ หรือว่าแกงมาเลยเนาะ แต่ว่าแกงคือกันกับอันหน่อไม้แหละเขาเจ้าว่า แต่ว่ามื้อนี้เราสิใส่กระดูกหมูนำเด้อ ใส่กระดูกหมูนำ แบบว่าเฮ็ดแบบคืออ่อมหั้นนะ ใส่ผักอีตู่เอา ตัดแบบนี้ซะ ตัดเป็นท่อนเอานะทุกคน แกงแบบเป็นท่อนคือหวายนี่นะ ตัวนี้ใหญ่ๆ ใครเคยกินแหน่ บอกกันได้เด้อทุกคนมันเป็นอะไรรสชาติมันนะ เราก็กินเทื่อทำอิฐแล้วก็แกงเองเทื่อทำอิฐนะ ผือน่ะทุกคนรู้จักผือบ่ ผือที่เราเอามาตำสาดปูหั้นนะ ขนาดน้าสาวข้อยผู้เลาตำสาดแท้ๆน่ะ เลาก็ยังว่าเลาบ่เคยกินเลาว่า บ่รู้ว่ามันกินได้ เราบังเอิญไปเห็นเพิ่นขายเนาะ มันแปลกหั้นนะ ลองมาแกงเบิ่งก่อนนะ เทื่อมันแซ่บ ต้มน้ำไว้แล้วนี่ เขาเจ้าว่าให้ต้มหน่อยหนึ่ง แต่ว่าที่จริงหั้นบ่ต้มก็ได้นะ เพราะว่ามันบ่มีรสชาติขม แต่เพิ่นแนะนำมาว่าแนวนั้น เราก็สิลองเบิ่ง ต้มให้แบบมันอ่อนเลาว่า บ่แม่นว่าต้มให้มันเซาขมหยังดอก ต้มให้มันอ่อนลง กินได้ไสเนาะ คิดว่าเอามาเฮ็ดอัน อันนั้นได้อย่างเดียว เฮาอันนี้แล้วส้อมแล้วเราก็สิไปล้างเฮ็ดความสะอาดอีกรอบก่อน แล้วสิเอามาต้มนะ แน่เหี่ยละ ทำอิฐข้อยทำอิฐข้อยไปเห็นน่ะข้อยไปท้วงเขาเจ้าว่าอั่นข่า ข่าพี่น้องว่าซั้น เอื้อยข้อยว่าโอ๊ยบ่แม่นได แม่ค้าว่าบ่แม่น หน่อแวงเพิ่นว่า เราก็เลยหึ อิหยังหน่อแวงบ่เคยได้ยินจักเทื่อ ตอนทำอิฐก็บ่ได้สนใจเดะ เขาเจ้าว่าอือไปแกงไปอ่อมมันแซ่บไดว่าซั้น เราก็เลยเอ้า ต้องพิสูจน์ พิสูจน์ไปเลย มันแซ่บแท้บ่ อากาศร้อนนะทุกคน หม้อเราเดือดแล้วเด้อนี่ หม้อต้มน้ำร้อนเราเดือดแล้ว สิเอาส้อมก่อนเด้อ โอ้ หม้อเดือดแล้ว เปิดไฟก่อน มันก็คือ มันก็คือยอดข่าอีหลีเดะซุมเจ้า ข้อยก็ท้วงโลดแหล้วเนาะ นี่ คือเลย ไผเคยกินบ่น้อ ข้อยหากินของแปลกอยู่ดอก แปลกสำหรับตัวเองนี่ล่ะวะ โอเค เราก็ตัดออก นี่ทุกคนหน่อแวงของเราส้อมออกมาก็ได้ประมาณนี้แหละนี่ เดี๋ยวเอาไปล้างก่อนเด้อ แล้วสิมาต้ม เอาหน่อแวงลงต้มเลยเด้อ ต้มต้ม ต้มให้มันอ่อนๆ อ่ะ ต้มจนกว่ามันสิอ่อนพู้นล่ะ แล้วสิมาแกงบัดนี้เนาะ หลังจากที่เราต้มจนมันได้ประมาณนี้แหละ นี่ มันอ่อนแล้วนะ ข้อยก็สิตักขึ้นเลยเด้อ แล้วก็สิแกงบัดนี้ เพราะว่าพอแล้วมันอ่อนแล้ว นี่ เปื่อยแล้ว เพื่อแกงอีกเนาะ ตักขึ้นมาไว้ หอมหอมเลย ไฟร้อน <laughs> นี่จะมาแกงบัดนี้ อืมเฮ็ดเหี่ยเลย เฮาก็สิมาตำข้าวเบื่อ ไปใส่แกง มื้อนี้เฮาสิใส่อันนี้นำหัวสิงไค แบบว่าให้มันเป็นแบบคือแกงแกงอ่อมอะนะ ซอยแล้วก็ตำ ตำใส่กับข้าวเบื่อหมักเผ็ดเลยหอมแดง ให้มัน หอมๆเนาะ ไผบ่มักก็บ่ใส่เด้อ ใส่หมักเผ็ด หมักเผ็ดหลายใส่หลาย เผ็ดน้อยใส่น้อย ใส่เผ็ดแห้งนำ เอาออกอีกเดี๋ยวมันเผ็ดโพด มีหอมแดงพร้อมเราปอกแล้วก็ล้างมาละ แต่ว่าสิใส่นำหลังซุนี้เด้อ แสบตา ตำ
มาบัดนี้เราก็มาตำข้าวเบื่อกันเนาะ ในครกนี่ก็มีหมากเผ็ด แล้วก็ อ่า หัวสิงไค แล้วก็ข้าวที่เราหม่าไว้ นี่เราก็มักเผ็ดส่ำใดก็เลือกเอาเลย อันนี้ก็คือใส่หอมแดงไปนำ แต่ว่าใส่ อั่น บัดเราตำใกล้สิแล้วเนาะ เพราะว่ามันแสบตาหั้นนะทุกคน นี่เราสิตำเป็นเครื่องแกง บ่ใส่ข้าวเบื่อหลายเนาะ ย้านมันขุ่นโพด แบบเฮ็ดแบบอ่อมหั้นนะ
มาทุกคนบัดนี้เรามาเริ่มแกง ตั้งหม้อ มื้อนี้เราสิใส่กระดูกหมูนำเนาะนี่ ใส่กระดูกหมูนำใส่อีหลีกระดูกอีหลีนี่แหละ <laughs> มาสิขั่วก่อน ใส่น้ำก่อนเด้อหน่อยหนึ่ง ขั่วกระดูกก่อนเด้อให้มันหอม เราก็สิใส่อันข้าวเบื่ออันที่เราตำเครื่องแกงนะ ใส่ลงไปก่อนเลย ก็เอาหมูลงไป ขั่วให้มันหอมๆ ขั่วแล้วก็ ให้มันหอมๆก่อนจั่งสิใส่น้ำยานาง ຂົ້ວເຄື່ອງກ່ອນເດີ້ ບໍ່ໃສ່ໝູເນາະ ດຽວມັນຊິຄາວ ຂົ້ວໃຫ້ມັນຫອມໆ ຊິເອົາປາແດກໃສ່ບັດນີ້ ຂົ້ວໃສ່ກັບປາແດກກ່ອນ ກິນໜ້ອຍๆ ເตื่มน้ำอีกก่อนเด้อ ຂົ້ວໃສ່ກັບປາແດກໃຫ້ມັນຫອມໆເລີຍ อืม อืม ก็สิเอาน้ำยานางลง คน หอมได้ มันเฮาคั่วใส่ปลาแดกเนาะ บัดนี้เราก็สิปะให้อั่นกระดูกหมูเราสุกก่อนเด้อ บัดจั่งมาแกงมาปรุงเนาะ พอดีว่าหมักอึอันมื้อนั้นยังเหลือหน่อยหนึ่งเนาะ ก็สิใส่ไปนำเลยซะ นี่เดือดละ คนก่อนจักหน่อย ทุกคนบัดนี้หม้อเราฟดแล้วเราสิเอาแวงลงเลยเด้อ คนจักหน่อย หอมหอมเราก็เอาอั่นหน่อแวงลงเลยเนาะทุกคน บัดนี้ก็คนให้มันเข้ากัน หอมหอมเดะ จักหน่อยสิปรุงรสชาติ นี่ หอมกระดูกเนาะ สิปรุงก่อนเด้อบัดนี้ ใส่แป้งนัว เราใส่ปลาแดกตอนคั่วอั่นกระดูกแล้ว นี่ก็เติมแป้งนัว คันมันบ่พอปลาแดกเราก็เติมใส่อีก บ่เค็ม แกงบ่ได้ยาก คนให้มันเข้ากันก่อน สิชิม เติมปลาแดกอีกก็ได้ บัดนี้ก็คือพอดีเนาะ อืม นัวล่ะ นัวล่ะทุกคน ก็แล้วเอาผักอีตูลงกะตักกินได้นี่ มาบัดนี้เราสิเอาผักอีตูลงแล้วได้เพราะว่าเราพอแล้วเนาะนี่ใส่ลงไปเลย มันหอมๆ มื้อนี้เราสิใส่เป็นผักอีตู คนเด้อบัดนี้ ผักอีตูยุบแล้วเราก็สิพอได้เนาะบัดนี้เนาะ ทุกอย่างมันสุกแล้ว พอแล้วบัดนี้ ก็สิเอาลงไปตัก นี่เป็นไดทุกคน หน้าตาแกงหน่อแวงมื้อนี้เป็นตาแซ่บอยู่เด้อหอมๆ แกงแล้วแล้วบัดนี้เราก็สิมาตักใส่ถ้วยเลยเนาะทุกคน มาบัดนี้เรามาตักเสิร์ฟ นี่มาเด้อกินแกงหน่อแวงนำกันเด้อทุกคน แกงหน่อแวงใส่ผักอีตูหอม เอาผักอีตูใส่ก่อน เด็กน้อยเขาเล่นอยู่หลัง เรือนเอื้อยมุกอะ อืม หิวข้าวขึ้นมาทันที มาซดแกงหน่อแวงร้อนๆนำกัน มีไผเคยกินแล้วบ่น้อ นี่เราก็กินเทื่อทำอิฐนั่นแหละทุกคน ลองกินเบิ่งเนาะก็แซ่บอยู่เดะล่ะ นี่แกงหน่อแวงของเราแล้วละเด้อหอมๆเลย ทุกคนมื้อนี้แกงหน่อแวงของเราก็สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะเราก็แกงหน่อแวงแล้วแล้วก็สิลาทุกคนไปเพียงแต่ส่ำนี้เด้อมื้อนี้เนาะ ฝากทุกคนกดติดตามเพจ Moukdavanyh Santiphone YouTube Moukdavanyh Santiphone กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แหน่เด้อ ขอบใจหลายๆที่เข้ามาติดตามและรับชมเนาะ มื้อหน้าพบกันใหม่เด้อทุกคน มื้อนี้ไปก่อน สบายดี บ๊ายบาย นี่